อ่าสวัสดีครับ สวัสดีอีกเช่นเคยเช้านี้พบกับลุงนัน เช้านี้ก็จะมาผัดเผ็ดปลาดุกนะฮะใส่กระชาย ให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชม ตอนนี้ก็ผัดเครื่องแกงก่อนนะครับ เอฟ ซี เดือดแล้วเอา
จบไปยัง เป็นชาย
กระชาย กระชายกับ
อะไร
ปลาดุกใส่ลงไปเลยครับ ผัดคั่วคน
คนก่อนวางนั่นก่อนไม่ใส่
คนก่อน อ่าน้ำขุกขิกน้ำขุกขิกคุกคิกขุกขิก
บอกสอนน่ะ
นี่ครับ
นี่ยังกินตัวเดียวเลยเนี่ย
ปลาตัวเดียว
อืม
อืม
กินเนี่ยไม่อยากจะหมด
อืมในครอบครัวนี่กินปลาตัวเดียวเนาะ
อืมนี่
ยังไม่อยากจะหมดเลย
มาเลยล่ะมา ไปเลยเห็นไหม
มาแวะ
เอาน้ำใหม่ เออ
ปลาดุกตัวกินทั้งครอบครัวยังยังกินไม่หมดเลยกินไม่เปลืองเนาะ
ขยำ
ถ่ายทำให้ปีดู อาหารตอนเช้า บรรยากาศ ช่วงปลายฝนต้นหนาว อากาศเย็นๆกินกินแกงส้มเนาะ
โอ้โห
แกงส้มทอดปลาเกลือ
พอก่อน
พอ
เองหน่อยยังกินไม่หมดเลย
นี่มากินแกงเผ็ด แกงเผ็ดปลาดุกเดี๋ยวคลิปหน้า
ไหล
ถ่ายทำให้ดูผัดเผ็ดปลาไหล คลิปนี้กิน ปลาดุกก่อน
ก็เลยกินไม่หมดเลย
ตัวเดียวจะกินไม่หมดเลยครับเนี่ย ปลาดุกเดี๋ยวปลาไหลก็ตวงแต่มันเป็น ตวงอะครึ่งกิโลอะ ตัวใหญ่ ทำแล้วเอาแต่แช่เย็นไว้ จะทำคลิปหน้าให้ได้ เอฟ ซี ได้รับชม ผัดเผ็ดเช่นเคย
ใส่กระชาย
ว่าจะทำก็มันมีสองอย่างวันนี้ว่าจะทำเอ๊ะจะทำอะไรดีเนาะ จะผัดเผ็ดปลาดุกหรือจะผัดเผ็ดปลาไหล เอาปลาดุกก่อนปลาไหลไว้ คลิปหน้าแล้วกันเนาะ แล้วไปทำสองอย่างเดี๋ยววันหลัง
พริกมันตีขึ้น กินคอ
พริก
กินไว้
รีบกิน พวกบ้านรีบกินจัด
กินข้าวไว้
ข้าวติดคอกินไว กินไว งานกินช้า ข้าวช้า จะล่อมล่อมล่อมกลืน ล่อมล่อมล่อมกลืน ข้าวคำน้ำกั้ว แก่แล้วไม่มีอะไรดี ลงไป
พ่อไอ้ดำมาแล้วรอพ่อบ้าน
ไอ้ดำ
พ่อจับมาแล้ว
ไม่เลย
ประตูประตู ซื้อสิแม่
ไม่มีตังค์
เชิญครับ
ไม่แตกแล้ว
ไม่มีตังค์แล้ว
ไม่แตกแล้ว เหลือสามใบไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว แล้วใครจะไปซื้อให้ค่ะเปิ้ลอีนั่นนะเนาะ
อืม
เปิ้ลอีส่วนเนาะ เอาไปเก็บไว้นะแกงก็ แช่เย็นไว้ เขามาหิวเปิ้ล มาจากโน่นหิวอีก บ้านมัน
ของมันไม่ทิ้งแล้วแบบ
ไม่ทิ้งมันหรอก
เปิ้นไปเคาะหมดเนี่ยเคาะเก็บใส่ถุงมาบ้าน <laughs> เคาะใส่ถุงมาบ้านหมด
ให้แม่
แม่ก็ไม่กิน แม่ก็ให้คนอื่นอีก
อืม
พ่อเขาจะไปเที่ยว
ไปเลย
ตรงเนี้ย
ใครอะ
อืม
เขาไง
เที่ยวไหนอะ
ไม่รู้
เออ
ตัดเสร็จแล้วต้นไม้อะ
ใครตัดเสร็จแล้ว
อยากรู้เจ้าแม่
อ้าว
พ่อมึงเนี่ย
อ้าวเขาบอกตัดเสร็จแล้วต้นไม้
พ่อมึง
อะไรอยากได้ประตูมองพ่อเลย
มันจอดคอยเขาไปออกไปนะมันก็ไป
ไม่ตามใจป่ะ
วันหลังก่อนพ่อบอกมัน
พ่อ พ่อก่อนตามใจ
วันหลังก่อนประตูอะ
รอถูกหวยกัน
ถูกหวยนี้ก่อน
ไปแล้ว
พ่อถูกหวยนี้ก่อน
อืม
ถูกวันนี้เลยสิบสองล้าน พ่อไปเลยล้านหนึ่งอีดิวล้านหนึ่ง
อีคนนั้นมันบนมันไปอยู่ไปเป็นลูกน้องเขาไปเป็นแม่บ้านเลี้ยงคนแก่พ่อ
อีดิวล้านหนึ่งพ่อล้านหนึ่ง
เจ้าของบ้านถูกสิบสองล้าน
ไอเอกสามล้าน
สิบสองล้านให้เจ้าให้เจ้าของบ้านสองล้านนี่คือคนนั้นอ่ะคนลาวอ่ะ
อ่าแล้วก็เอกสามล้านแล้วก็ซื้อรถตู้ไว้ให้จ้างไอ้นะพ่อ
เออลืมปิด นี่
อ่าพูดได้
อืม
เอาละครับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ลืมไปรถปลาทูมาขายปลาทูให้ก็ไม่ได้ซื้อเลยก็ลืมปิด
อืม
ลืม stop คลิป